เจอแล้วนะครับ ร้านโรตีสายไหมอยุธยาที่ถูกใจมากๆเลย แป้งหนานุ่มเนี่ยไส้หวานกำลังดีไม่ใส่สารกันบูดบังดินโรตีสายไหมร้านเก่าแก่ เปิดมานานกว่า 30 ปีแล้ว ที่นี่นะครับเขาทำแป้งโรตีดึงสายไหมกันแบบหลังร้านกันแบบสดๆ ใหม่ๆทุกวันนะครับ แป้งโรตีหมักของเขาเนี่ยก็จะหนากำลังดีนะ ไม่บางขาดง่ายเวลาห่อ รสชาติเนี่ยก็จะออกเค็มนิดๆ กินเข้าไปเนี่ยตัดกับสายไหมที่หวานกำลังดี ไม่หวานจนบาดคอขอบอกเลยว่า โรตีสายไหมนี่งานคราฟต์เลยนะครับ ทั้งไส้ทั้งแป้ง คนทำเนี่ยเรียกว่าต้องชำนาญมาก ผมลองแล้วนะครับไม่ได้เรื่องเลยอะ่ะ ขอคารวะคนทำสุดใจเลยอะที่นี่นะครับเขามีโรตีสายไหมรสธรรมดารสเดียวเท่านั้นนะครับ ใครไม่เคยกินร้านบังดินเนี่ยเขามีบริการม้วนโรตีสายไหม self-service ชิมฟรีก่อนซื้อได้ด้วยนะ ร้านเขาจะอยู่ก่อนถึงสะพานวัดกษัตรานะครับ เปิดขายทุกวันไปเที่ยวอยุธยาแล้วต้องลองให้ได้นะครับ